เหนื่อย นี่ทำไมวะเนี่ย 弄完了，那个噔噔 surprise 哦。
ตึ้ง ตอนนี้มองไม่เห็นทางม้าลายนะคะ เราต้องเสี่ยงนะคะ วิ่งเอาค่ะ เราเป็นการเดินเที่ยวกันเหรอ
成先放地下嘛。
ไม่รู้เขาพาไปไหนก็ไป
来了，车来了。
ไปไม่ถูก เขาจะเดินหรือว่าเขาจะให้พานั่งรถ ยี่ยี่สวย ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวกันนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางคือที่ใด
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
วิดีโอ สวัสดีค่ะ
สวัสสวัสดีค่ะ
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
ค่ะ ค่ะสสนุกสนุก
Really สนุกสนาน
สสนุกสนาน
Very good.
好好玩吗？好好玩，超好玩。
เรามาเจอรถเราแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาขึ้นรถ อ่ะ รถสีเขียว นั่งข้างหลัง